สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน สำหรับในโปรแกรม 3D Max นะฮะในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องสำคัญนะฮะก็คือเรื่องของการจัดแสงแล้วก็การ render วัตถุนะครับ การ render วัตถุนั้นคืออะไรนะฮะการ render ก็คือการ finish หรือการจบนะฮะจบงานนั่นเองนะฮะเหมือนกับว่าเรา ทำอะไรต่างๆเซตค่าวัตถุเซตค่าแสงอะไรต่างๆไว้แล้วแต่มันยังอยู่ในโปรแกรมนะอยู่ในโปรแกรมก็คืออยู่ใน Autodesk ตัวนี้นะฮะซึ่งคนทั่วไปที่ไม่มีโปรแกรมนี้ก็ไม่สามารถมองเห็นในคอมของเขาได้นะฮะ เพราะฉะนั้นการ render ก็คือการจบนะฮะจบงานทุกอย่างเลย แสงที่ตั้งไว้วัตถุที่ตั้งไว้ต่างๆนะฮะแล้วก็ออกมาเป็นอาจจะเป็นไฟล์ภาพนิ่ง เช่น JPEG หรือไฟล์วิดีโออะไรต่างๆก็ได้นะครับ เพื่อให้คนทั่วไปที่ไม่มีโปรแกรมตัวนี้สามารถมองเห็นได้นั่นเองนะฮะ เริ่มเลยนะครับ การ render จะควบคู่กับการจัดแสงนะฮะ ในการจัดแสงนี้เราจะเลือกที่ตัวนี้ครับนี่รูปหลอดไฟตัวนี้นะฮะที่มีคำว่า light นี่นะฮะ แล้วก็รูปแบบการจัดแสงจะมีอยู่หลายตัวนี่นะฮะเหมือนกับการ render เลย ทีนี้เราจะเลือกตัวแรกก่อนนะฮะตัวนี้ก็คือ Standard นะครับ การจัดแสงแบบ Standard เราทำอย่างไร เริ่มต้นไปที่ Skylight ตัวนี้ครับนี่นะฮะ แล้วก็ คลิกตรง Skylight เสร็จแล้วมาคลิกตรงในภาพ Perspective ตรงนี้ที่ใดที่ 1 จุดเดียวครับ คลิกครั้งเดียวนะฮะมันจะขึ้นมาเป็นทรงโดมครึ่งครึ่งอันนะฮะอย่างนี้นะฮะ ไม่ต้องคลิกหลายครั้งนะครับ คลิกครั้งเดียวพอ จากนั้นเราจะมาดูนะฮะว่าถ้าเราคลิกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างไรบ้าง ไปที่ Rendering นะฮะแล้วก็ไปที่ Render Setup เนี่ยนะฮะการจัดแสงแบบ Standard เราจะใช้คู่กับตัว Quick Silver ตัวนี้เลยนะฮะ Quick Silver ตัวนี้อันนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ ความละเอียด 1920 1080 ตรงแล้วนะฮะก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ สำรวจดูทั้งหมดแล้วก็ไป Render ได้เลยครับตรงนี้ครับ สังเกตว่าเมื่อเรา นะฮะ กด Render เรียบร้อยแล้ว นี่เสร็จแล้วนะฮะ ตัว วัตถุเนี่ยนะฮะที่ Render ด้วย Standard นะแล้วก็ Render ด้วยตัว Quicksilver ก็จะออกมาประมาณนี้ เราก็จะเห็นว่า ในพื้นนะฮะก็จะมีเงา มีแสงสะท้อน มีเงาอะไรต่างนิดนึงนะฮะก็ มองดูก็สวยงามนะครับ สวยงามประมาณหนึ่งเลยนะฮะข้างหลังพื้นหลังนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ พื้นหลังก็เป็นสีดำที่เราตั้งไว้นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่า เรา render ด้วยตัว Skylight ไปแล้วใช่ไหม Standard เมื่อกี้ แล้วหลายคนเห็นว่าอาจารย์มันยังมีอีกหลายตัวเลย เอามาใช้ด้วยกันได้ไหม ใช้ได้ครับ เช่น Omni ตัวนี้นะฮะ Omni ตัวนี้จะเป็นตัว กลมๆ แล้วก็กระจายแสงอยู่รอบตัวมันนะฮะคลิกเข้าไป แล้วก็ไปหาที่วางคุณจะวางประมาณนี้สมมติวางประมาณนี้ นี่นะฮะ โทษทีเมื่อกี้บอกกลมอันที่เป็นเหลี่ยมนะฮะแต่แสงมันจะออกเป็นรอบตัวมันเนี่ยนะฮะแล้วเราก็ เมื่อกี้เราตั้งค่า render ไปแล้วนะฮะเราสามารถที่จะกด F9 ไปได้เลยนะฮะคีย์ลัดนะครับ สังเกตว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาครับก็คือมี หน้าด้านหน้าเนี่ยนะฮะจะสว่างขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่ามีตัว Omni อยู่ตรงนี้นะฮะด้านหน้าจะสว่างขึ้นข้างหลังจะมีเงาที่ชัดเจนเลยนะฮะเงาที่ชัดเจนก็คือส่องไปทางด้านหลังเลยนะครับแต่หลายคนก็ยังบอกว่ามันแข็งอยู่นะฮะมันไม่สวยนะครับมันแก้ได้ไหม ได้ครับวิธีแก้ไขนะฮะมาคลิกที่ตัวนี้นะฮะ ที่ Omni ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปคลิกตัว modify ตรงนี้นะฮะเพื่อแก้ไขตรงหัวข้อไหนครับหัวข้อ ตัวนี้ครับ shadow นี่ครับหัวข้อ shadow parameter นี้นะฮะ อันดับแรกให้ไปคลิกที่ shadow parameter ตรงนี้นะครับตัวเลือกมันจะมีตัวเลือกลงมาตรงนี้ ไป ตัวนี้ครับ Light ตัวนี้นะฮะ Light Effect Shadow Color ใส่ติ๊กถูกนะฮะแล้วก็ ตัวนี้ on ด้วยนะฮะ Atmosphere เนี่ยนะฮะ Atmosphere Shadow ก็ on แล้วก็ Opacity ปรับนิดนึง จาก 50 คุณปรับเป็น 20 นะฮะ แล้วลองดูนะครับ F9 สังเกตเห็นไหมครับว่า เงาเห็นไหมฮะมันจะไม่เข้มไปตลอดทางแล้วเห็นไหมฮะเงามันจะมีช่วงเข้มแล้วก็ช่วงจางไปเรื่อยๆอย่างนี้เป็นต้นก็จะสมจริงสมจังขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นการ ใช้แสงนะครับปรับไอแต่งจัดแสงด้วย Standard แล้วก็ ตั้งค่าการ V-Ray ด้วยเอ้ยโทษทีตั้งค่าการ Render นะครับด้วยตัว Quicksilver Renderer นั่นเอง นะครับ ต่อมาครับเราจะมาใช้ตัว Render ตัวต่อไปนะครับ ก็ตัวนี้เลยนะฮะ มาจัดแสงตัวนี้เปลี่ยนจาก Standard ครูจะใช้เป็น V-Ray ตัวนี้นะฮะ ตัว V-Ray ตรงนี้หลายคนคุ้นเคยอาจจะเคยได้ยินนะเพราะว่า นักออกแบบต่างๆนะชื่อดังต่างๆเขาก็จะใช้ตัว V-Ray ตัวนี้นะมันก็มี หลายเวอร์ชันที่พัฒนามานะฮะเรื่อยๆนะครับแต่ตัว V-Ray ตัวนี้จะกินทรัพยากรค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเครื่องใครที่สเปคต่ำๆเวลา render ด้วย V-Ray ก็จะอืดนะฮะก็จะช้ามากนะฮะกว่าจะเสร็จนะนี่เรื่องธรรมดานะครับ เริ่มนะครับเริ่มที่ไหนครูจะเริ่มที่ V-Ray Light ตัวนี้ครับ คลิกเสร็จนะครูก็มาเปิดอย่างนี้ ในด้าน front นะฮะด้าน front เสร็จแล้วครูจะปรับแต่งมันนิดหน่อยนะฮะ ใช้ตัวนี่นะฮะตัว select and move เนี่ยนะฮะ ลากมา กดหัวมันลง ให้ไฟมันจิกลงมาข้างล่าง แล้ว ขยับมันออกไปครับ นี่ ออกไปให้เยอะๆหน่อยถ้าอยู่ใกล้ปุ๊บเนี่ยมันจะจ้ามากนะครับจะจ้ามากจะไม่สวยครับ ประมาณนี้ลองดูนะฮะ จากนั้นก็ แต่งอะไรได้อีกนะฮะก็จะแต่งพวก ไฮไลท์นะครับไฮไลท์เช่นสุครูใช้ตัวนี้ V-Ray IES ตัวนี้นะครับมันคืออะไร มันคือตัวนี้นะฮะ เป็นจุดอะซึ่งเราสามารถเอามาทำไฮไลท์ได้นะครับผมจะยื่นเข้ามา ปรับนิดนึงนะฮะ ตรงนี้ นะฮะ ก็ ลองดูเนาะนะฮะก็ มาที่มาคลิกตัวนี้ก่อน นี่คลิกเลือกตัวนี้นะฮะ Alternate W นะฮะก็ขึ้นมาที่หน้าที่เราเลือกตรงนี้ไป Rendering Render Setup ก็ต้องเปลี่ยนนะฮะเมื่อกี้เราใช้ Quicksilver ใช่ไหมครับเราก็เปลี่ยนมาเป็น V-Ray ตัวนี้ครับนี่อย่าลืมเปลี่ยนด้วยนะครับ V-Ray Five อัปเดต 1.1 ตัวนี้ ดูค่าความละเอียดตรงหรือไม่ ก็ตรงแล้วก็ render ได้เลยครับ เราเห็นไม่ครบไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวตอน render เสร็จเนี่ยมันก็จะ ให้เห็น ให้เราเห็นเต็มจอนะแค่นั้นเองอันนี้ยังไม่เต็มเพราะว่ามันยัง render ไม่เสร็จสังเกตว่าตรงถาดตรงนี้สีเขียวยังไม่ออกมาเลยนะครับเราต้องรอให้สีเขียววิ่งเต็มนะฮะอย่างที่บอกมันอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะฮะ ครับในตอนนี้ก็การ render ก็เสร็จสิ้นแล้วนะฮะเดี๋ยวครูจะลอง save ดูนะครับ หลังจาก save แล้วจะให้เปิดให้ดูนะครับ นี่นะฮะ เป็นการ render ด้วยตัว V-Ray นะครับ ก็จะมีเห็นไหมฮะ มีเงา สังเกตเงาจะค่อนข้างสวยเลยนะฮะ เงาค่อนข้างสวยก็คือมีการเบลอเงาในระยะที่ไกลออกไปนะฮะ ก็เงาก็จะมีหลายเฉดด้วย มีเงาสะท้อนตกมาตรงนี้ด้วยนะฮะ นี่เป็นไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ V-Ray นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะ มาพูดถึงอีกตัวหนึ่งเลยครูก็จะปิดพวกไฟพวกนี้ทั้งหมดก่อน เพราะอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะ render ด้วยตัวไหนเราก็จะใช้ไฟของตัวนั้นนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น มาเลือกที่ไฟก่อน นี่นะฮะ Arnold ครับ ตัว Arnold ตรงนี้ เป็นตัว render ที่ค่อนข้างมาใหม่นะฮะในเครื่องเวอร์ชันหลังๆจะมีนะใครที่เคยใช้เวอร์ชันเก่าๆอยู่อาจจะไม่เจอตัว Arnold ตัวนี้ แล้วไฟมันก็มีตัวเดียวด้วยนะครับเนี่ยฮะ Arnold Light ตรงนี้นะฮะใช้ยังไงครับ ก็ดูด้านข้างตรงนี้นะคือคลิกระยะนี้ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ถูกแล้ว จอมาอย่างนี้เลยนะฮะ นะฮะ อย่างนี้เลย หลายคนถามว่า ไฟอยู่ด้านนี้นะฮะไฟอยู่ด้านนอกเนี่ยนะฮะตรงกลมตรงนี้ แต่เวลาเรา render ให้ดูนะฮะ ไป Rendering นะฮะแล้วก็ Render Setup เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน V-Ray ตรงนี้เป็น Arnold ตัวนี้นี่นะฮะ ใช้ไฟของตัวไหนก็ต้องใช้Render Engine ตัวนั้น ความละเอียดตั้งแล้วเรียบร้อยRender ครับ ปรากฏว่าเมื่อ Render ออกมา เราไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เราไม่เห็นอะไรเลย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า ตัว Arnold ตัวนี้นะฮะ ค่อนข้างจะเห็นนิดเดียวนะฮะเห็นนิดเดียวตรงนี้ ค่อนข้างที่จะ ไฟของเขาเนี่ยค่อนข้างที่ต้องปรับนะฮะปรับหมายถึงว่าปรับให้มันสว่างนะฮะ ถ้าใช้อย่างเงี้ยใช้ตัวเดียวเนี่ยแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ด้วย หลายคนบอกว่าแก้หลายคนเคยครูขอคน cancel ไปนะ หลายคนพบวิธีแก้ก็คือ นะฮะ ใช้กด 8 กดเลข 8 กดเลข 8 ในคีย์บอร์ดแล้วเปลี่ยน background color เป็นสีขาว หลายคนทำอย่างนี้ แล้วก็ F9 อ้าวใช้ได้เห็นไหมฮะ หลายคนทำอย่างนี้เลยนะฮะ ในตอนนี้นะครับของตัว Arnold ตัวนี้เราก็ render เสร็จมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็น ก็จะมีเงานะฮะอยู่เล็กน้อยตรงนี้นะฮะแล้วก็ตัว ตัววัตถุนะฮะก็จะมีแสงมีความนวลนิดนึงนะมีความนุ่มนวลจะไม่คมมากนะครับความนุ่มนวลหน่อย ทีนี้หลายคนบอกว่าถ้าเกิดอยากให้ background เป็นสีดำแต่อยากให้เห็นตัววัตถุด้วยนะครับเราก็ต้องมา เพิ่มที่แสงนะครับมาเพิ่มแสงนะครับ เปลี่ยนใหม่นะเป็นกด8นะครับเปลี่ยน background สมมติคุณจะเอาเป็นสีดำเหมือนเดิมนะฮะ คราวนี้ตัว แสงตัวนี้นะฮะครูก็ อาจจะปรับนิดหนึ่งนะครับ ครับสำหรับ วิธีแก้ในการที่ตัว Arnold มัน render แล้วก็มันมืดนะฮะแสงมันมืดนะฮะโดยที่เราไม่ต้องการจะเปลี่ยน background ข้างหลังให้เป็นสีขาวนะฮะอยากให้เป็นสีดำนี่แหละนะครับแต่อยากให้มันเห็นนะครับ เราก็ ใช้วิธีนี้ครับ อันดับแรกนะคุณไปคลิกที่ตรงนี้นะฮะ คลิกที่ตัวแสงมันเนี่ยนะครับ แล้วก็คลิกที่ตัวกลมๆของมันที่เป็นตรงกลมๆตรงนี้นะฮะนี่นะฮะ แล้วเราก็มา ปรับนะครับอย่างเช่น ตัวนี้ครับ intensity ตัวนี้เดิมเนี่ยนะฮะมันจะเป็น1นะฮะเราปรับนะครับ ลองสัก5สัก6ดูนะฮะ ลองดูก่อนนะตัวเดียวนะ แล้วก็ F9 ครับ มันจะค่อนข้างขึ้นมาเห็นไหมฮะจากเมื่อกี้มืดมิดเลยเห็นไหมฮะมันจะขึ้นมาแล้วตรงนี้นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าcancel ไปก่อน cancel ไปก่อน มาปรับใหม่ หลายคนถามว่ามาปรับใหม่ได้ไหม ก็มาที่ตรงนี้ใช่ไหม เอาสัก10ดิเราดูที่มันจะเป็นยังไงนะฮะ enter เสร็จF9 นะฮะ ก็สว่างขึ้นมานะฮะอีกนิดนึงแต่ทีนี้มันก็ยังไม่สว่างมาก เราก็มีตัวเสริมนะฮะเช่นเราสามารถที่จะอย่างนี้ได้ครับก็ copy เลยครับนี่คลิกตรงนี้นะฮะคลิกขวา clone นะฮะ โอเคไปแล้วก็ copy มันนะฮะแล้วจัด ระดับแสงจัดทิศทางของแสงสมัยเลยก็ได้นะครับดูจาก viewport หลายๆตัวตรงนี้นะฮะ จะให้อยู่ตำแหน่งไหนก็ สุดแท้แต่เลยนะฮะ ก็มาอีกนี่ก็มาได้เรื่อยๆนะฮะ ก็ดึงมาที่สำคัญคืออย่าลืมว่าก๊อปมาจากตัวไหนนะครับไม่งั้นแสงมันจะซ้อนกัน ฮะ ก็ขยับนี่มีเอียงนี้ได้ด้วยนะฮะ ลองดูเนาะ3ตัวนี้ลองดูก่อนว่ามันเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็จะสว่างขึ้นมาอีก ใช้ได้เลยนะครับ คราวนี้ก็ สำหรับตอนนี้นะฮะครูก็ เพิ่มดวงไฟใช่ไหมฮะ เพิ่มดวงไฟเข้ามาหลายๆตัวหน่อยนะฮะ แล้วก็ปรับทิศทางให้มัน อยู่คนละทิศคนละทางให้มันค่อยๆกระจาย เข้ามาส่องนะฮะ เข้ามาช่วยให้มันสว่างขึ้นนะฮะ หลายๆตัว ปรับทิศทางไป อาจจะมั่วๆตามใจชอบเรานะฮะ แล้วก็มาดูนะฮะ F9 นะฮะ สังเกตก็ชัดขึ้นมาเห็นไหมฮะ ตัวนี้ ก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะฮะ เป็นอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งก็คือพื้นหลังจะมืดๆ แล้วก็ ตัว Object จะสว่าง อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ ครับทีนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบกันนะฮะว่าการ render ด้วยตัว render ตัว Engine Render ทั้งหลายเนี่ยนะฮะที่ครูแนะนำไปเนี่ย จะมีผลยังไงบ้างนะครับ เริ่มที่ Standard ก่อนเนาะตัว Standard ตัวนี้นะฮะ <coughs> นี่นะฮะ Standard ออกมาก็ สังเกตเงานะฮะเงาตรงขอบๆก็จะคมๆอยู่นะฮะแต่ การฟุ้งกระจายก็จะมีให้เห็นตรงข้างหลังนะฮะ ก็จะได้โอเคในระดับหนึ่งนะฮะดูสีสันดูอะไรต่างๆก็กลมกลืนในระดับหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเป็น V-Ray เนาะนี่ตัวนี้คือ V-Ray เห็นไหมฮะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนก็คือเรื่องของ volume ต่างๆนะฮะเรื่องของมิติ นะฮะความสวยงามต่างๆก็ V-Ray ก็ จะมีมิติที่ดีกว่านะฮะเห็นความคมชัดอะไรต่างๆ เห็นรายละเอียดต่างๆ ก็จะค่อนข้างดีกว่าเงานะฮะเงาก็จะมีมิตินะฮะ ที่ดูสวยงามนะครับ ใกล้ๆก็จะเข้มๆนะฮะแล้วก็หลังๆไปก็จะค่อนข้างเบลอหายไปนะฮะ มีแสงไฮไลท์ที่เราทำได้ออกมาได้ด้วยนี่นะฮะนี่เป็นต้น ต่อมาครับ ก็จะเป็น ของตัว Arnold ตัวนี้นะฮะ ตัว Arnold ตัวนี้ก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งนะฮะอารมณ์หนึ่งก็คือ ประมาณว่าจะนุ่มนวลนะฮะค่อนข้างนุ่มนวลในตรงนี้นะฮะแสงต่างๆจะไม่จัดจ้านเหมือนของ V-Ray นะฮะเงาก็จะ ค่อนข้าง มีหลายเฉดให้ดูนะฮะ ในพื้นหลังเนี่ยจะแทบจะมองไม่เห็นนะครับว่าพื้นหลังหายไปตรงไหนนะฮะอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะเน้นนะฮะที่ตัว Object หรือตัววัตถุเพียงอย่างเดียวเลยนะฮะไม่เน้นฉากไม่เน้นซีนอะไรต่างๆ ถ้ามาใช้ของ Arnold ตรงนี้ แล้วก็ความกลมกลืนของ ตัวภาพตัวอะไรต่างๆก็จะดูดีนะฮะอันนี้ก็เลือกใช้กันได้นะครับ เลือกใช้กันได้ คราวนี้เรามาเปรียบเทียบนะฮะกับวัตถุ แบบเดียวกันเนี่ยแต่ว่าวัตถุที่เรามาใช้เนี่ยมาครูเอามาก๊อปเป็นหลายๆตัวเนี่ยนะฮะดูว่าผลของแสงนะแล้วก็การ render นะฮะมันจะต่างกันไหมนะฮะอย่างเช่นตัวแรกเนี่ยนะฮะครูจะ render ด้วย ตัว Arnold นะฮะ นี่นะฮะ เป็นตัวนี้นะครับ <laughs> มีตัวเหรียญตัวนี้หลายๆตัวอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นตัว Arnold ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็ตัวนี้ก็ใช้ Arnold เหมือนกันนะครับนี่นะฮะ จะมีไฮไลท์อยู่ตรงช่วงตรงกลางนะครับไฮไลท์อยู่ช่วงตรงกลาง คราวนี้มาเปรียบเทียบดูของ V-Ray บ้างนะครับ V-Ray ตัวนี้ นี่ครูใช้ V-Ray นะครับสังเกต V-Ray จะคมกว่านะฮะจะมีความคมกว่าแล้วก็มีไฮไลท์สะท้อนตรงเนี้ยนะฮะ กับมุมที่บิดเบี้ยวไปเนี่ยก็จะมีไฮไลท์ขึ้นมาเลยนะฮะอันนี้ก็ สวยงามอีกอย่างหนึ่งนะฮะอันนี้เอาไปเลือกใช้ได้นะครับไปเลือกปรับดูได้นะครับ แต่ข้อเสียของ V-Ray ก็คือแน่นอนครับมันจะนานนะฮะใช้เวลานานมากๆถ้าเครื่องที่สเปคไม่สูงมากนะครับจะใช้เวลานาน อย่างที่บอกนะฮะ ต่อมานะครับต่อมา เราจะมาทดสอบนะฮะการ render กับอีก รูปแบบหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นลักษณะของ ฉากหรือ scene เลยนะฮะที่เราทำมาเป็นเซตอย่างนี้เลยนะครับ เราก็จะมาดูกันว่า ในการจัดแสงนะครับที่จะมาใช้กับ scene เนี่ยหรือในฉากเนี่ยที่มีวัตถุอยู่เยอะแยะมากเลยเนี่ยนะฮะหลากหลายรูปแบบกันเนี่ยนะครับมันจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเราจัดด้วยรูปแบบของ Standard นะฮะนี่นะฮะรูปแบบของ Standard ตัวนี้นะนี่ตัวนี้นี่นะฮะ นะครับสังเกตว่าที่เห็นตรงนี้นะฮะก็จะเป็น นี่นะฮะอันนี้สัญลักษณ์ตัวนี้ก็จะเป็น skylight ใช่ไหมฮะเป็น skylight ที่ เป็นของตัว Standard นะฮะนี่ถ้าเห็นตัวนี้จำได้เลยนี่คือของตัว Standard นะฮะฉะนั้นไฟทั้งหมดนะฮะนี่ที่เป็นสีเหลืองนี่คือไฟนะครับไฟทั้งหมดที่ครูใส่ตรงนี้จะอยู่ในตัวของ Standard ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็จะมาดูนะฮะว่าถ้า render แล้วนะครับออกมาเป็นอย่างไรนะฮะ ก็ไป Setting นะฮะไป Rendering นะฮะ Render Setup นะฮะ แล้วก็ เปลี่ยนนะเอาไม่เปลี่ยน Standard ครูใช้ Quicksilver เลยนะฮะ แล้วก็ขนาดก็ตามที่ตั้งไว้แล้วก็ Render เลยนะฮะ แน่นอนครับ ถ้ามันเป็นวัตถุที่หลายๆวัตถุมันก็จะใช้เวลานานมากนะครับ นานมากน้อยก็แล้วแต่เครื่องอีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็แล้วแต่ฉากที่เราเซตอีกเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ preview เริ่มมาให้เห็นแล้วนะฮะเห็นไหมฮะ preview เริ่มมาให้เห็นตรงนี้แล้วนะครับ แต่ว่าตัวแถบยังไม่ขึ้นเลยนะฮะเนี่ยฮะแถบตรงนี้ยังไม่ขึ้นเลย ก็ต้องรอนะครับ ครับในตอนนี้นะฮะการ render standard ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ออกมาประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับของหลายๆตัวนะฮะอันนี้ก็ เซฟไว้ก่อนเนาะนะฮะ ต่อมานะครับ เราจะไปที่ ตัว V-Ray ครับตัวนี้ฮะ ครับตัวนี้นะฮะก็คือจัดแสงด้วย V-Ray นะฮะครูจัดไว้แล้วนะฮะก็สังเกตว่าแสงจะไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะฮะก็จะมี ที่เคยแนะนำไปนะฮะก็จะมี V-Ray Light นะฮะ V-Ray Light ตัวนี้กับ ไอ้ V-Ray IES ตัวนี้นะฮะ ก็จะมีแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวครูจะ render นะครับก็ไป rendering render setup นะฮะ ไปตั้งเป็น V-Ray ตรงนี้นะฮะเรียบร้อยแล้ว 19201080 ก็ render ได้เลยนะฮะ ในตอนนี้เราจะเริ่มเห็นลางๆแล้วนะฮะว่า ประมาณของ การ render ด้วย V-Ray เนี่ยจะออกมาประมาณไหนยังไงแสงประมาณไหนอะไรต่างๆแต่อย่างที่บอกนะฮะก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งในเราจะ พักแล้วก็ข้ามไปเลยนะฮะ ครับตอนนี้เราได้ของตัว V-Ray มาแล้วนะฮะนี่ render ด้วย V-Ray นะครับก็จะเห็นประมาณนี้นะฮะสังเกตว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยจะชัดเจนนะจะสวยมากนะครับมีเงาสะท้อนมีอะไรต่างๆ โดยเฉพาะคนนะครับ แสงต่างๆของคนเนี่ยจะสวยจะนุ่มนวลมากเลยนะฮะ ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับต่อมานะฮะ ต่อมาเราก็จะไปที่ตัว อีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือ อันนี้เราก็จะใช้เป็นการปรับแสงของ Arnold นะฮะของตัว Arnold ตัว <coughs> Arnold มาแล้วนะฮะนี่ก็คือแสงไฟอะไรต่างๆนี่ไปใช้เป็นตัวของ Arnold หมดเลย ก็นะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับก็ไป Rendering Render Setup นะครับ แล้วก็นี่นะฮะมันเป็น Arnold อยู่แล้วนี่นะฮะ จากนั้นก็เช็คดู ค่าความละเอียดนะฮะตรงถูกต้องก็ render ได้เลยครับ แจ้งเตือนนะฮะมีแจ้งเตือนแต่ก็ปิดไปเลย ตัวนี้ตัว Arnold เนี่ยจะใช้เวลาน้อยกว่า V-Ray นะครับใช้เวลาน้อยกว่า V-Ray นะฮะ เดี๋ยวเรารอจนถึง ข้ามไปจนถึงจนเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ครับตรงนี้นะฮะก็จะเป็นการ render ด้วยตัว Arnold นั่นเองที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่า ตัวอย่างม้าหินเนี่ยนะฮะก็จะ มีความมันวาวนะฮะตามที่ตั้งค่าไว้ค่อนข้างมากเลยนะฮะ เนี่ยนะฮะมีการสะท้อนจากป้ายออกมาเลยนะฮะ พื้นก็ทำได้ดีนะฮะค่อนข้างดี มีการทำไฮไลท์ของไฟเนี่ย จากไฮไลท์มากๆจนถึง ไฮไลท์น้อยๆนะฮะมีสว่างมากน้อย ลดหลั่นกันไปนะครับ ที่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงกระจกเห็นไหมครับกระจกมันจะเป็นลักษณะของกระจกเลยและมีการสะท้อนเงาต่างๆให้เห็นค่อนข้างดีนะฮะนี่สะท้อนเงาของตัว ประตูเหล็กข้างหลังนะครับประตูอลลอยข้างหลังนะฮะ นะครับก็ จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูทั้งหมดนะฮะอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับอันนี้เริ่มที่ Standard Light นะฮะ โดย Quicksilver นะครับ ใช้ Quicksilver แล้วก็ Light เป็นตัวแสงก็เป็น Standard Light นะฮะก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ต่อมานะฮะก็ พื้นนะฮะอาจจะไม่ค่อยสวยมาก นะฮะดูอาจจะโพลนไปนิดนึงอะไรต่างๆตัวหินก็อาจจะยัง เนี่ยนะฮะยังมีที่มันดูเป็น เหลี่ยมเป็นคมที่มันยังไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะฮะแต่โดยรวมๆอย่างอื่นก็พอใช้ได้ ตัวนี้จะทำด้วย Arnold นะฮะจะ render ตัว Arnold ตรงนี้นะฮะก็พื้นจะค่อนข้างดีนะฮะ ตัว ม้าหินก็จะค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะได้ ตัว <coughs> กระจกก็ทำออกมาได้ดีนะฮะ ส่วนตัวสุดท้ายตรงนี้เป็น V-Ray นะครับสังเกต V-Ray นี่เด่นชัดมากก็คือเรื่องของคนเนี่ยนะรายละเอียดต่างๆของคนนี่จะสวยงามมากนะครับ นะฮะการ render ตรงเสื้อผ้าอะไรต่างๆของคนจะดูละเอียดมากนะฮะแล้วก็นุ่มนวลกลมกลืนนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่เลยนะครับ จะเลือกเอาไปใช้นะฮะในรูปแบบไหนก็คือใครชอบ การ render ในรูปแบบไหนก็เลือกไปใช้ได้เลยนะฮะ ครับสำหรับในบทเรียนนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับลองไปทบทวนดูนะฮะครับสวัสดีครับ